ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดมินิมอลที่ดีไซน์ไม่เหมือนใคร
อยู่ใจกลางเมืองเดินทางง่ายใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต้องที่
เดอะ นิมมานา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้น้ำอยู่กับพี่อิ๋ว Perfect Home ค่ะ แน่นอนนะคะ มีทรัพย์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ ซึ่งเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นทรัพย์แบบไหนคะพี่อิ๋ว
ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะ นิมมานานะคะ เป็นห้องชุดแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ อยู่บนชั้น 8 ค่ะ ขนาด 44.17 ตารางเมตรค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นห้องกว้างเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วิวต้องสวยมากแน่ๆเลย เพราะอยู่ชั้น 8 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วที่นี่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างคะ
นี่เลยค่ะ อย่างที่เห็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็พื้นที่สวนนะคะ
ค่ะ
มีรปภ.รักษาความปลอดภัย มีแม่บ้านนะคะ มีฟิตเนสด้วยนะคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันเลยนะคะ และที่แห่งนี้ก็อยู่ในโซนนิมมานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใจกลางนิมมานเลยค่ะ
แล้วสถานที่ใกล้เคียงล่ะคะ ใกล้ที่ไหนบ้างคะ
ในส่วนของห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีนี่เลยเมย่า
ค่ะ
วันนิมมานนะคะ ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวก็จะอยู่ใกล้ๆกับ สวนสัตว์นะคะ อยู่ทางขึ้นดอยสุเทพนะคะ
สวนสัตว์เชียงใหม่
แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ค่ะ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ ในส่วนของสถานศึกษาก็มีใกล้ๆก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชมงคลค่ะน้องน้ำ
โอ้โหเรียกได้ว่าใกล้สถานที่สำคัญหลายๆแห่งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากสนามบินด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันเลยนะคะคุณผู้ชม อยากเห็นในห้องแล้วอะค่ะพี่อิ๋ว
ไปดูกันในห้องกันเลยไหมคะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาค่ะ มาดูในห้องกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้กันก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะจะเป็นโซนครัวนะคะ จะมีเคาน์เตอร์ แล้วก็จะเป็นแบบพวก built-in เขาทำ built-in ให้เลยเป็นเคาน์เตอร์ เป็นชั้นเก็บของ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัว
ค่ะ
เอาไว้สำหรับวางอุปกรณ์ เครื่องใช้ หม้อหุงข้าว หรืออะไรก็ได้ตรงนี้นะคะ มีซิงค์ล้างจานให้ด้วย ส่วนด้านนี้ค่ะ จะเป็น
ค่ะพี่อิ๋ว
ช่องวางตู้เย็นนะคะ สามารถซื้อตู้เย็นที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้เลยนะคะ
ค่ะยังมีพื้นที่เหลือๆอยู่ด้านบน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางไมโครเวฟค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นที่วางเครื่องซักผ้านะคะสำหรับฝาหน้าค่ะ ตรงนี้เขาต่อท่ออะไรให้เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ก็คือเหลือแค่เครื่องซักผ้ามาวางเท่านั้นเอง
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของวางของใช้หรือว่าเก็บอุปกรณ์เนี่ยค่ะ มี
ที่ใช้สำหรับในครัว่เนาะ
ใช ใช่เนี่ยค่ะ มีช่องให้แบบ เขาทำไว้มากมายเลยค่ะ ตรงนี้
เป็นวัตถุดิบสำเร็จรูปหรือเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็คือซ่อนไว้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เคาน์เตอร์เขา ชั้น built-in เขาเป็นสีขาวทำให้ห้องเราดูมีระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มินิมอลด้วยนะคะพี่
ใช่แล้ว แถมไม่พอด้านล่างก็ยังมีที่เก็บของด้วยนะคะ มีช่องต่างๆเยอะแยะค่ะ
อุ๊ย ตอนแรกน้ำนึกว่าไม่มีที่เก็บนะคะเนี่ยคือเขาดูดีไซน์เขาดูเรียบหรูไปเลย
แล้ว ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วถัดมาก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฮูด
อยู่ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็คือเคาน์เตอร์ครัวโดยรวมคือกว้างมากๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะเป็นสัดส่วนมากค่ะส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ2ที่ค่ะนี่เลยน่ารักเก๋ไก๋
ใช่ค่ะคือทำอาหารตรงนี้แล้วก็รับประทานตรงนี้ได้เลย
ใช่ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าอยากจะเพิ่มที่นั่งมีแขกมาแล้วก็ย้ายโต๊ะนะคะได้นะคุณผู้ชมเพิ่มอีก2ที่นั่งได้
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะโซนถัดไปเป็นโซนอะไรดีคะพี่อิ๋ว
โซนถัดมาจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนี่เลยค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะเขาก็จะมีส่วนด้านนี้จะเป็นที่วางทีวีเป็นแบบ
อา ค่ะ
built-in นะคะมีชั้นเก็บของข้างบนให้ด้วย
อ๋อ ตรงนี้คือสามารถเก็บของอุปกรณ์ที่เราใช้ต่างๆในโซนนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบวิดีโอเกมของตกแต่งสะสมแจกันต่างๆนะคะหรือว่าพวกของเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ที่เกี่ยวกับการใช้ในการดูทีวีเนาะตรงนี้ได้เลย
นี่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีโซฟาแล้วก็โต๊ะกลางให้ค่ะด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
แบบมีพื้นที่เหลือด้วยนะคะ
ดูกว้างมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็พื้นเขาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพื้นแบบไหนนะคะ
ลามิเนตค่ะ
ลามิเนตนะคะซึ่งตัดกับสีห้องมากเลยนะคะพี่อิ๋วเพิ่มความเป็น
ใช่ค่ะ
minimal มินิใจโอ้ถึงพูดถึงความ minimal แล้วในห้องนี้คือเย็นมากค่ะพี่อิ๋ว
<chuckles> ใช่ค่ะในห้องนี้ก็จะมี air condition ให้1ตัวค่ะ
ค่ะโอ้โฮเรียกได้ว่าเย็นจริงนะคุณผู้ชมถ้าดูในวิดีโอนะคะผมปลิว
ผมปลิวเลยใช่ไหมคะ
<chuckles>
ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นระเบียงค่ะห้องนี้ระเบียงกว้างมากๆเลยนะคะน้องน้ำนี่เลยค่ะวิวสวยด้วยค่ะมาเลยระเบียงกว้างมากแล้วก็วิวสวยนี่เลยค่ะ
โอ้วิวดีมากค่ะ โอ้คุณผู้ชมเห็นวิว180องศาเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ท้องฟ้าวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะก็นี่เลยเป็นภาพวิวสวยๆแบบโชว์อวดเพื่อนโพสต์ลง Instagram ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วส่วนประตูนี่นะคะเขาก็จะมีนี่เลยค่ะเป็นเหมือน
อ๋อ2ชั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นเราจะเปิดรับลมแล้วก็ไม่ให้แมลงเข้าได้เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมีกันแมลงเป็น
มุ้งลวดใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เป็นกระจกอีกชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ใช
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการป้องกันเสียงจากด้านนอกด้วยนะ
่ ใช่ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันค่ะ
ค่ะ อานี่เข้าสู่โซนห้องนอนเอ๊ะ
ใช่ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะน้องน้ำที่น้องน้ำเอ๊ะ <chuckles>
ค่ะเอ๊ะเลย
เอ๊ะเลยตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นประตูเป็นผนังได้แล้วก็เป็นประตูเลื่อนมาหากันอย่างเงี้ยค่ะมาชนกันก็จะ
ค่ะ อา ดีไซน์เก๋ไก๋มาก
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็คือวันไหนที่แบบว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวเนาะก็ปิดนะคะเป็นเหมือนกับ1ห้องนอนไปเลยนะคะก็คือตรงนี้ปิดได้เลยแล้วก็วันไห่นอยากแบบว่าทำให้ห้องดูโล่งๆนะคะรับอากาศรับแสงก็เปิดตรงนี้ได้เลย
ใช เปิด ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ยเก๋ไก๋มากดีไซน์เลิศค่ะ
ค่ะ ภายในห้องนอนนะคะก็จะมีเตียงขนาด6ฟุต
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ค่ะตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยนะคะใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยค่ะ
โอ้ คือเหมือนแนบไปกับผนังเลยมอง่ไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะคุณผู้ชม
ใช ใช่ในห้องนอนก็จะมีแอร์ให้1ตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจนะคะเรียกได้ว่าไม่เบื่อเลยนะอยู่ห้องนี้ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะซึ่งห้องน้ำเนี่ยค่ะสามารถเข้าได้2ทางนะคะเข้าได้จากทางห้องครัวแล้วก็ห้องนอนค่ะประตูเป็นแบบ
ค่ะ อ๋อ
Jack and Jill เนาะค่ะ
ค่ะอุ๊ยดีมากเลยค่ะก็คือเข้าได้2ทางทำอาหารอยู่แล้วอยากเข้าห้องน้ำก็ตรงข้ามเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เวลาเรานอนอยู่ตอนกลางคืนนะคะอยากเข้าห้องน้ำก็ด้านนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วเขาแบ่งโซนด้วยนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องอาบน้ำกั้นโซนแบบไม่ให้ พื้นที่เปียกพื้นที่แห้งแบบเห
เหมือนปนๆกัน
มือนแบบมาปนกันใช่ค่ะ
ใช่ อุ๊ยแล้วกระจกเขาใสมากคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกระจกอย่างดีเลยนะคะมาพร้อมกับฝักบัวแล้วก็ อันนี้ค่ะ
ก๊อกเป็นแบบผสมค่ะมีน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ในตัว
อา เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์สีขาวสวยงามค่ะพร้อมอ่างล้างหน้านะคะกระจกบานใหญ่ค่ะ
ค่ะ โอ๊ยเน้นความ minimal นะคะแม้แต่ในห้อ่งน้ำก็ยัง
ใช
minimal นะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
กระจกก็ใสกิ๊งเลยนะคะ
ค่ะส่วนด้านนี้จะเป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ
อาค่ะก็ ค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมห้องน้ำนะคะ
ใช
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการที่เราพามาชมในห้องนี้ค่ะ
่
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องที่พี่อิ๋วพาเรามาชมในวันนี้นะคะยังจำรายละเอียดเกี่ยวกับห้องนี้ได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้ำจะขอให้พี่อิ๋วช่วยทบทวนรายละเอียดห้องนี้ให้คุณผู้ชมอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
ได้เลยค่ะห้องนี้จะอยู่ที่เดอะนิมมาน่านะคะแล้วก็อยู่ชั้น8ขนาด
ค่ะ
44.17 ตารางเมตรค่ะเป็นห้องแบบ1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะแล้วที่เดอะนิมมาน่าเนี่ยค่ะเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างคะ
มีส่วนกลางที่แบบ สวยงามมากๆเลยนะคะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มีสวนแล้วก็ในส่วนของรปภก็จะมีรปภที่อยู่หน้าตึกเนาะเขาก็จะแบบสแกนคนเข้าออกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีที่จอดรถใต้ดินด้วยนะคะ
อาค่ะ อืมค่ะ อา อุ๊ยดีเลยค่ะ
ค่ะ ใช่มีแม่บ้านด้วยค่ะ
อืมแล้วก็
แล้วก็มีกล้อง CCTV
ระบบรักษาความปลอดภัยเขาดีเยี่ยมเลยนะคะที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเน้นความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยเป็นหลักนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ ใช้คีย์การ์ดในการเข้าตัวตึกด้วยค่ะ
อืมแถมยังมีฟิตเนสให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วค่ะ
โอ๊ยดีครบครันเลยนะคะทุกอย่างเลยแล้วที่เดอะนิมมาน่าแห่งเนี้ยค่ะพี่อิ๋วเขาใกล้กับสถานที่สำคัญที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็คือคอนโดนี้จะอยู่ใจกลางนิมมานค่ะอืม
อา แน่นอนคือเดินทางไปไหนสะดวกมาก
ใช่แล้วก็ใกล้กับเมญ่าวันนิมมานเนาะแล้วก็ แบบไปมาสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ๊ะในส่วนของสนามบินเงี้ยค่ะไกลไหมคะถ้าเราไป
ไม่ไกลเลยค่ะใกล้มากๆเลยเพียงแค่ออกหน้าปากซอยไปเลี้ยวขวาประมาณ กิโลนึงไม่ถึงก็ถึงสนามบินแล้วค่ะ
อุ๊ย โอ้ใกล้มากๆเลยนะคุณผู้ชมขาแล้วในส่วนของสถานศึกษาอย่างเงี้ยค่ะใกล้กับที่ไหนบ้างคะพี่
สถานศึกษาก็จะใกล้กับมช.
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยราชมงคลค่ะ
อานึกถึงแถวนั้นเนี่ยสถานที่ศึกษาแถวนั้นนะคะแล้วก็ใกล้ๆเคียงก็จะเป็นสวนสัตว์อาใช่ไหม
อา ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ยสถานที่ท่องเที่ยวนะคะมีเพียบเลยนะคะเชียงใหม่ของเราค่ะแล้วก็ที่นี่เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากใครนะคะสนใจอยากจะชมห้องนี้นะคะหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์นะคะใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะหรือว่าโทรหาพี่อิ๋วโดยตรงได้เลยนะคะที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็น้ำกับพี่อิ๋วขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมเลยฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ